ช่อง mana Story นะครับ
ครับไม่ต้อง
เพชรสมร ทีวี มานาแฟมิลี่นะครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่
โอ้ยจะไปมา
ไม่จะต้องมาเรื่องคุยกันเนาะคุยกันให้รู้เรื่องนะคะ
ลุงจิมโอ้โหลุงจิม
ได้แล้ว
มันไม่ใช่แล้วจะเอา
มา
อาจจะมีวันนี้มีมีให้ลุงแถลงลุงกันไม่ได้เกี่ยวอะไรเรื่องนี้นะครับ เอฟ ซี ท่านนะครับ ก็จะมาถามต้นฮักนะครับว่า อ่าได้ข่าวมาว่าฝั่งตรงเขาเล่นว่ามีการว่าจะเอาต้นฮักไปฝังที่ภูเหล็กไฟข้อหนึ่ง ข้อสองมีการข่มขู่ต้นฮักจะทำร้าย นะครับแล้วก็ข้อสามเรื่องการเป็นสายลับนะครับ วันนี้เราจะมาถามต้นฮัก นะครับ ว่ามีใครขู่ทำร้ายต้นฮักไหม มีใครจะเอาต้นฮักไปฝังที่ภูเหล็กไฟไหมนะครับ แล้วก็มียูทูบเบอร์ท่านไหนข่มขู่หรือว่ายังไง เราจะมาถามต้นฮักนะครับ ถามมาต่อไปต้นฮักนะก็ต้นฮักก็ให้ต้นฮักตอบตามความเป็นจริง ไม่มีการข่มขู่ต้นฮัก ไม่ได้มีการเตรียมมันก่อนนะครับนี่เรามาคุยกันสดๆนะครับ ก็พี่จะถามต้นฮักว่าข้อหนึ่ง มันมีข่าวมาว่ามีคนมาข่มขู่เราว่า อาจจะจะเอาเราไปฝังบนภูเหล็กไฟนะครับ หรือว่าจะทำร้ายเรา จะฆ่าเราเนี่ย มีใครมาข่มขู่ไหม
ไม่ครับ ก็คุยกันปกติ
ไม่มีใช่ไหมตรงนี้
ไม่มีไม่มี
อันนี้อันนี้พี่ถามนี่ไม่ได้บังคับเรานะเราถาม
ก็ก็คือตอบจากใจ ตอบตามความเป็นจริง
อืมแล้วมีใครมาทำร้ายอะไรเราไหม
ไม่ครับ
ไม่มีใช่ไหม
ก็คือวันนั้นเราก็คุยกันปกติทุกอย่าง
ใช่แล้วคุยปกตินะครับ อันนี้คือประเด็นที่ ต้นฮักได้ชี้แจงนะครับ แล้วก็เรื่องต้นฮักเป็นสายเนี่ยต้นฮักอธิบายหน่อยว่าต้นฮักได้เป็นสายไหมหรือว่ายังไง
ไม่ได้เป็นครับ
อืมไม่ได้เป็น แต่ก็มันมีข่าวฝั่งนู้นโจมตีอยู่ว่าว่ายูทูบฝั่งบ้านลุงพลไปข่มขู่ต้นฮัก
ครับ
จะเอาต้นฮักไปฝังดินภูเหล็กไฟ จะเอาต้นฮักไปทำร้ายทั้งนู้นนี่นั่นนะครับ ซึ่งมันไม่เป็นความจริงนะครับ มันไม่ได้เป็นความจริงนะครับ ก็ต้องอธิบายให้ เอฟ ซี ได้เข้าใจกันนะครับ คุณน้ามีอะไรจะพูดไหมครับ
สวัสดีค่ะ เป็นน้าของต้นฮักนะคะ จริงๆอ่ะต้นฮักเขาเอ่อ ตั้งใจที่จะมาทำยูทูบที่นี่ แล้วก็ขอเขากลับหลายครั้งแล้วเพื่อไปช่วยงานของเราเอ่อที่กรุงเทพนะคะ ของเรามีเอ่อลูกชิ้นหมูปิ้งกะทิสดชาววังแล้วทั้งทำเป็นแบรนด์เอ่อเป็นแบรนด์รถเข็นนะคะสิบสาขา แล้วก็เรามีออฟฟิศแล้วก็เราเป็นยี่ปั๊วส่ง แล้วก็จะส่งให้แม่ค้าเพื่อที่จะเอาไปกระจาย มีทั้งส่งออนไลน์หรืออะไรมา เคยขึ้นเขาใหญ่นะคะน้ำจิ้มของเรามาถึงโคราชแล้ว แล้วก็ตั้งใจที่จะเอาต้นฮัก กลับสี่ครั้งแล้ว แล้วก็คราวนี้ ที่ลุงกับป้าไม่ได้ทำลายมีแต่ช่วยเหลือ มีน้ำใจบางทีก็ซื้อของมาให้กินแม่แม่พี่ๆน้องๆ YouTube เพราะเราดูมาตลอดนะคะ อ่าแล้วก็การกลับครั้งนี้เมื่อวานป้าแตนก็ไปบอกว่าขอให้ต้นฮักอยู่ต่อ คุณนาทีก็บอกให้อยู่ต่อ ลุงก็อยากให้อยู่ต่อ เพราะ ต้นฮักก็ได้ช่วยทำนั่นทำนี่มีน้ำใจลุงก็อยากให้อยู่ต่อเป็นลูกเป็นหลาน แต่ว่าด้วยเหตุและผลเรามีธุรกิจแล้วก็ผ่าตัดหัวเข่ามาสองข้าง ร่างกายไม่ดีแต่เรามีธุรกิจอยู่แฟนเป็นคนอังกฤษนะคะอยู่ที่อังกฤษลูกสองคนซิดนีย์กับแพทริกเรียนอยู่ที่ที่อังกฤษ ด้วยที่ต้นฮักเคยเลี้ยงเข้ามา แล้วก็อยากเอ่อไปเป็นมือขวามือซ้ายเรามีอยู่แล้ว ก็ต้องดึงกลับไม่ว่าลุงป้าแตน หรือลุงพลขอให้อยู่หรือคุณนาทีอยู่ขอให้อยู่เพื่อพิสูจน์ตัวเองว่าสิ่งที่ได้ได้เกิดขึ้นได้ทำหรือไม่ทำให้ให้รู้ว่าได้ทำหรือไม่ทำหรือขาวสะอาดอะไรอย่างเงี้ยเราให้อยู่ไม่ได้เพราะว่าเราต้องออกไปทำธุรกิจนะคะ ก็ให้ เอฟ ซี ทุกคนเข้าใจด้วย
คือคือคืออย่างนี้ อ่าต้นฮักมาอยู่กกอกเนี่ยการทำ YouTube ของต้นฮักเนี่ยรายได้มันไม่เพียงพอได้เดือนละเจ็ดพันเก้าพันครับมันไม่พอใช้
ใช่ค่ะ
บางทีก็ไม่ถึงด้วยนะครับ
บางทีก็ไม่ถึงคุณน้าก็เลยมองเห็นว่าอ่ะในเมื่ออยู่นี่แล้วมันรายได้ไม่ดีกลับไปอยู่คุณน้าไหม
ไม่ถึงครับ
ไปอยู่ช่วยงานคุณน้าไหมแล้วก็พาคุณมงคุณแม่ไปหาหมอเนื่องด้วยคุณแม่ของต้นฮักเนี่ยไม่สบาย เป็นโรค
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เป็นโรคโรคนี้ไม่สบายนะครับก็ไม่มีคนพาไป
ค่ะ
ต้นฮักกลับไปเนี่ยก็เหมือนว่าต้นฮักได้กลับไปดูแลพ่อแม่ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะใช่ถูกต้องค่ะ
นะครับแล้วก็ไปช่วยงานคุณน้าด้วยนะครับแล้วก็มันจะมีรายได้เพิ่มขึ้นจากการที่อยู่ตรงนี้
ใช่ค่ะ
เพราะว่าต้นฮักเนี่ยเวลาไลฟ์สดเนี่ยมันเหลืองตลอด แล้วก็ไม่มีคนสอนต้นฮักว่าเวลาเหลืองทำยังไง หรือว่าอะไรยังไงรายได้มันก็เลยไม่เพียงพอคุณน้าก็เลยมารับกลับไปนี่คือประเด็นนะครับประเด็นที่คุยกันวันนี้
ค่ะ
และส่วนเรื่องที่จะมา มีการทำร้ายต้นฮักเนี่ยหรือว่ามาข่มขู่ที่จะเอาไปฝังภูเหล็กไฟเนี่ยเรายืนยันนะครับว่าไม่มีนะครับไม่มีเราอยู่กันเหมือนพี่เหมือนน้องลุงพลไปไหนมาไหนกลับมายังซื้อของฝากต้นฮักตลอด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ต้นฮักอยู่นี่ก็ช่วยลุงรดน้ำต้นไม้ฝาดบ้านฝาดอะไรก็ช่วยตลอดนะครับแต่ก็มันก็มีข่าวโจมตีมาฝั่งนู้นนะครับก็ให้ เอฟ ซี ทุกคนเนี่ย โปรดใช้สติในการฟังนะครับและส่วน ใครจะว่าอะไรยังไงก็ให้ เอฟ ซี เนี่ยครับพิจารณาเอานะครับแล้วก็นี่ฟังจากปากต้นฮักกับคุณน้าอันนี้เราไม่ได้ข่มขู่คุณน้านะไม่ได้ขู่ต้นฮักนะครับ
ไม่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 
ไม่ค่ะจริงๆนะคะถึงไม่มีเรื่องอันนี้นะคะจะมายี่สิบเจ็ดแต่จองตั๋วไม่ได้อยู่ที่บ้านจองไม่ได้หนึ่งสามหนึ่งสามหนึ่งแปดของนกแอร์ไม่มีใครรับสายให้รอสายตลอด จองมาวันละสี่ห้ารอบจองจนมาถึงวันที่หนึ่งสามเอ็ดก็มาไม่ได้คิดว่าอยากจะมาเที่ยวปีใหม่แต่ด้วยตัดสินใจมามาเมื่อวันที่สี่นี้หิ้วกระเป๋ามาเลยหิ้วกระเป๋ามาซื้อเขาบอกว่ามันไม่มีผู้ไอ center call center รับสายก็เลยว่าเออดีแล้วอย่าเอากลับแล้วก็เอ่อถ้าต้นฮักกลับไปไปเป็นรปภหรือไปทำสวนผลไม้เราไม่ให้ให้ทำ เพราะว่าเดี๋ยวอายุเยอะมาทำไม่ได้หรืออะไรเราจะเอาไปให้ช่วยงานลูกชิ้นถ้าต้นฮักอยากเอ่อ บอกว่านะผมอยากเปิดกิจการเองก็ให้เอาไปเปิดที่ราชบุรีเราให้แบรนด์ไปเลยแต่ว่าเอ่อต้นฮักก็บอกว่า เอ่ออยู่กับลุงพลป้าแตนเอ่อคุณนาทีแล้วก็พี่ๆอยู่ทุกคนทุกคนเขารักและสงสารเนาะต้นฮักก็เลยว่ามาเที่ยวมาอะไรเพราะว่าก็เป็นครอบครัวที่นี่ด้วย อะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่มีเรื่องที่ว่าจะฆ่าจะฟันหรืออะไรลุงไม่มีไม่มีแบบ
ไม่ไม่ ไม่มีเด็ดขาดครับ
ให้ให้น้องเขาให้น้องเขาพูดบ้างให้น้องพูดบ้างครับ
นี้
ก็คือว่าไอ้เรื่องที่ว่าจะเอาไปฝังที่ภูเหล็กไฟหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ผมขอยืนยันนะครับ ไม่เป็นความจริงนะนี่ผมขอยืนยันด้วยเกียรติของลูกผู้ชาย คือว่าถ้ามีอะไรเนี่ย ลุงกับคุณนาทีเนี่ยก็เรียกผมมาคุยทุกอย่าง คือคุยกันเหมือนพี่เหมือนน้อง คือพูดง่ายๆว่า ถ้าผมทำอะไรผิดไป ลุงเขาก็ลุงกับคุณนาทีและป้าและทุกๆคนเขาก็ยินดีให้อภัยแต่ครั้งเนี้ย ไอ เมื่อ ไอทางฝั่งตรงข้ามเขาเอ่อคิดว่าลุงจะทำแบบเนี้ย ผมขอยืนยันด้วยเกียรติเลยว่าไม่เป็นความจริงเด็ดขาด
ครับ
ค่ะ
ก็ไม่ได้มีการบังคับต้นฮักพูดนะก็ก็ฟังจากต้นฮักแล้วกันนะครับ ว่า มันมีฝั่งนู้นที่มาเล่นเล่นลุงพลเล่นป้าแตนลุงพลกับป้าแตนไม่ได้รู้เรื่องกันตรงนี้เลย
คือลุงลุงกับป้าเขาเขาไม่ไม่รู้เรื่องคือถ้าจะมีก็มีคุณนาทีก็
ใช่ครับ เขาไม่เข้ามายุ่งอืม อ่า
เรียกมาถามว่า เออถ้าทำอะไรผิด
ใช่
ก็ให้คุยแล้วบอกกันตรงๆใช่
อืม ใช่เราจะช่วยแก้ไข
แต่คราวเนี้ย มัน ยังไงอะ
มันเป็นดราม่าขึ้นมาตอนนี้คือฝั่งตรงข้ามมาไปเล่น
ดราม่ามันเป็นดราม่ามาแล้ว
ถล่มลุง
ค่ะขอขอพูดนะคะ เมื่อวานป้าแตนนะ เดินไปที่บ้านด้วยเกียรติเนาะเข้าไปหาน่ะ ดีใจมากเลย ก็ขอให้ต้นฮักอยู่ต่อ ก็เลยบอกเหตุผลว่าให้อยู่ต่อไม่ได้ เราไม่มีใครช่วยทำทำงาน อะไรอะไรอย่างเนี้ยค่ะ นี่เรื่องจริงนะคะ เรื่องจริงที่เราอยู่ขออยู่เอ่อวันจันทร์จะกลับ
อืม
เพราะว่าเราขอเคลียร์งานทางด้านนี้ก่อน แล้วก็อยากมาพักมาเที่ยวกกอกเรารักที่นี่
อืม
เราอยากอยู่เอ่อมาไหว้ปู่พญานาคเพราะเราชอบตรงนี้เอ่อก่อนที่ต้นฮักจะมาเป็น
อืม
เอฟ ซี ของลุงพลป้าแตนตั้งแต่ลุงเกิดเรื่องใหม่ๆแล้ว เราติดตามตลอด
อืม ครับ
ค่ะ
ก็ประมาณนี้ครับ เอฟ ซี ครับประมาณนี้ครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับ
YouTube มีใครถามอะไรไหมครับ
มีใครถามอะไรไหมครับ YouTube
มีใครเข้าไปในโซเชียลครับ
เอ่ออยากถามว่า ไอ้ได้ข่าวมาว่าต้นฮักขายข่าวให้กับ ฝ่ายวงนอกนี่จริงหรือไม่จริงครับยังไง
ไม่จริงครับ ยืนยันด้วยเกียรติเลย
อ่า
อ่า
ครับฟังจากต้นฮักเลยครับ
อ๋อ
ไม่ไม่จริงเลยค่ะครับ
อ่ามีใครถามมีไหมครับถามได้เลยนะครับ มีใครอยากถามถามได้เลย
ส่วน ช่อง YouTube นะครับ ช่อง YouTube ที่อยู่ ที่อื่นนะครับ ที่พยายาม สร้างประเด็นนะครับ ให้ YouTube ที่อยู่บ้านกกอกนะครับ เกิดความแตกแยก นะ เข้าใจผิดซึ่งกันและกัน อันนี้ผมย้ำเลยว่า มันไม่เป็นผลดีนะครับ ไม่เป็นผลดีและตัวท่านเอง แล้วก็ YouTube ที่อยู่ บ้านกกอกด้วย เพราะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้น บอกว่า จะมีการทำร้ายร่างกาย มีการข่มขู่ นะมีการบอกว่าจับได้แล้วสายลงสายลับ ทุกอย่าง นะครับ มันเกิดขึ้น ตามคอนเทนต์ต่างๆ ที่ทำขึ้นมา เพื่อที่พยายามเสนอ เสนอว่าเออสายลับมีจริงไหม มีคนขายข่าวจริงไหม อันนี้เราก็ต้องต้องระวังกันทุกคน เพราะเราอยู่ ด้วยกัน ถ่ายชีวิตประจำวันลุงป้าก็ถ่ายทุกวันทำคลิป อยู่บ้านกกอก การไลฟ์สดเนี่ยมันมันเป็น real time อยู่แล้ว เพราะมันมีการตัดต่อมีอะไรหลุดออกไปมันก็จะเห็นหมด นั่นคือความจริง แต่สิ่งที่พวกท่านท่านทำคอนเทนต์ขึ้นมา มาโจมตี YouTube ฝั่งนี้ว่ามีการ ทำพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม กับ YouTube ช่องเล็กๆซึ่งผมมองว่ามันมันไม่เป็นความจริงแล้วทำให้ อ่า YouTube ที่อยู่ด้วยกันเนี่ยเกิดความแตกแยก ไม่มีความสามัคคีกัน ก็จะคอยระแวงซึ่งกันและกัน แต่เชื่อว่าถ้าทุกคนไม่ทำความผิดไม่มีการขายข่าวไม่มีสายลงสายลับ เราก็อยู่กันแบบรู้รักสามัคคีเหมือนเดิม แต่การที่มาทำสร้างประเด็น ผ่าน โซเชียลผ่านลง YouTube ช่องตัวเองแล้วพูดบรรยายต่างๆตามความคิดของตัวเอง อันนี้ผมเตือนด้วยความหวังดีนะครับโปรดระวังนะครับ โปรดระวังมันจะทำให้ช่องของคุณนะครับ เกิดความเสียหายนะครับ อันนี้ไม่อันนี้อย่าว่าลุงพลขู่นะครับ อย่าบอกว่าลุงพลเป็นคนขู่นะครับ เพราะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้น ที่บ้านกกอก ถ้า YouTube นะครับถ้าคุณเป็นยูทูบเบอร์มืออาชีพ คุณต้องมาได้รับข้อมูลจริงจากคนที่อยู่ในพื้นที่ก่อนแล้วคุณค่อยไปนำเสนอ แต่นี่คุณเลือกที่จะนำเสนอก่อนเผยแพร่ก่อน ทำให้คน ที่เขาอยู่ด้วยกันเนี่ยเกิดความเสียหาย อย่างต้นฮักเนี่ย น้าเขาก็มารับเราคุยกันแล้ว นะเราตกลงกันแล้วเพราะน้าเขามีความจำเป็น น้าเขามาสร้างเนี่ยตึกตรงเนี้ยไว้เห็นไหมครับ เกือบจะเจ็ดหลักนะครับ ตอนนี้ก็ใครอยากมา เซ้งใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ต้องการเซ้งครับ
ติดต่อได้เลย
ใครอยากมาก็มาครับใครอยากมาซื้อ เอฟ ซี ท่านใดอยากซื้อมาซื้อเลยครับ ซื้อแค่ร้านนะครับแต่ที่ดินยังเป็นของคนเจ้าของเดิมอยู่
แต่ที่ร้านค่ะ
อ่า
เออประมาณแปดแสน
ครับ ประมาณแปดแสนกว่าบาทครับนายืนยันว่าแปดแสนกว่าบาทก็สามารถติดต่อได้นะครับสามารถติดต่อได้ถ้าใครอยากมาทำ
หรือเช่าเช่าก็ไป
อ่าขายหรือว่าเช่าที่นะครับเช่าเช่าร้านนะครับ ก็ให้มาครับนี่เป็นเรื่องจริง ส่วนน้องต้นฮัก เขาก็จะกลับไปช่วยงานน้า
ครับ แล้วก็กลับไปดูแลแม่ด้วย
นะครับ
เพราะว่าแม่ผมอยู่คนเดียว
อ่า ครับ
ใช่ค่ะ
จริงๆน้องก็เป็นคนซื่อๆนะเขาก็พยายามที่จะ
คลิปนี้ก็จะประมาณ
อธิบายต่างๆว่าสิ่งที่เกิดขึ้นที่อ่าเราขอดู โทรศัพท์ต้นฮักก็ให้ความร่วมมือหมด เราขอดูว่ามีการส่งคลิปข่าวไปหาคนนั้นคนนี้จริงไหม มีการอัดบันทึกเสียงจริงไหมจริง บันทึกเสียงจริง มีคลิป ของเพจต่างๆจริงแต่น้องเขายืนยันว่าเขาไม่ได้ส่งไปให้เพจต่างๆเขาบันทึกไว้เก็บไว้เป็นความทรงจำ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เข้าใจนะครับเก็บไว้เป็นความทรงจำ บันทึกเสียงไว้ครับแต่ไม่ได้ขออนุญาตคนอื่น เจ้าของเสียงไม่รู้ว่าโดนบันทึก แต่น้องเขาก็ยอมรับว่าเขาบันทึกจริง นะครับแต่เขาบอกเขาบอกว่าเขายืนยันว่าเขาไม่ได้ส่งข่าว การที่น้องเขายืนยันว่าเขาไม่ได้ส่งข่าว ไม่ใช่ว่าน้องเขาจะมีความผิดน้องเขาก็ยอมรับในความรู้สึกน้องเขาก็อยากอยากจะพูดความจริงอยู่ แต่ตอนนี้ต้นฮักเลือกที่จะ ไปช่วยเหลืองานน้าที่กรุงเทพ
ครับ
แล้วก็ไปดูแลแม่
ครับเพราะว่าแม่ผมอยู่คนเดียวแล้วอีกอย่างคือเวลา
ครับ
แกเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยแกก็เดินทางลำบากเพราะว่าโรงพยาบาลก็ไกลพอๆกับโรงพยาบาลเต่างอยเลย
อืม ครับ
ครับ
สำหรับ YouTube นะครับแล้วก็ เพจต่างๆนะครับที่พยายาม ที่พยายามทำความแตกแยกนะครับ ไม่ว่าท่านจะอยู่ต่างประเทศนะครับหรืออยู่ในเมืองเมืองไทยนะครับ ควรที่จะให้เกียรตินะครับอาชีพ ให้เกียรติอาชีพ YouTube ด้วยกันนะครับการเสนอข่าวนะครับก็ต้องเป็นข่าวที่จริงเท่านั้น นะครับถ้าทำประเด็นขึ้นมาเป็นการสร้างดราม่าขึ้นมาแล้วให้เรามาตามแก้ไอ้เงี้ย YouTube บ้านลุงพลไม่ต้องการครับ เราต้องการความรักสามัคคีกันเท่านั้น ทุกคนคุยกันได้ครับคุยกันได้มีปัญหาเราคุยกันไม่มีที่ไหนหรอกครับในโลกนี้ไม่มีปัญหาครับปัญหามีไว้แก้ ไม่ใช่แย่แล้วก็มาแก้มันไม่ได้ เราสงสัยแล้วก็สอบถามสงสัยสอบถามผิดขอโทษขอบคุณครับมีแค่นี้ครับ เพราะฉะนั้นการนำเสนอนะครับช่องอื่นที่อยู่ภาย ภายนอกหมู่บ้าน ที่พยายามนำเสนอว่าเรามีประเด็นปัญหาทะเลาะเบาะแว้งซึ่งกันและกันเนี่ย อันนี้นำเรียนว่าไม่มีนะครับ เราไม่มีพฤติกรรมที่ไปข่มขู่หรือจะเอาใครไปฝังนู่นนี่นั่น นะครับการให้ร้ายนะครับการให้ร้าย YouTube ที่อยู่บ้านกกอก การให้ร้ายกับสื่อนะครับ ไม่ว่าคุณจะเอ่ยชื่อหรือไม่เอ่ยชื่อนะครับ แต่มันทำให้ เขาเรียกว่า YouTube นะครับ YouTube จะเกิดความเสียหายนะครับ อันนี้ต้องขอแจ้งไว้ด้วยนะครับสำหรับ ช่อง YouTube นะครับ ที่อยู่ ด้านนอก ที่ไม่แทบจะแทบจะไม่ได้มาอยู่ในบ้านกกอกเลย แต่มี ข้อมูลต่างๆพูดเล่าเป็นเป็นเรื่องเป็นราวเป็นสตอรี่
เพียบ
อันนี้ต้องต้องบอกว่าคุณอัจฉริยะจริงๆครับต้องชมเชยว่าคุณเป็นบุคคลที่น่า น่ายกย่องมากนะครับ ที่อยู่รอบนอกและสามารถที่จะมีข้อมูลต่างๆได้มากกว่าคนที่อยู่ในพื้นที่ ครับ ลุงพลป้าแตนก็ไม่ได้มีอะไรครับก็เป็นคนธรรมดาบ้านๆนี่แหละใครมาอยู่เนี่ย ก็ได้เห็นชีวิตการทำงานของลุงพลทุกวัน นะครับ คุณน้าก็จะอยู่อีกกี่วันครับ
จะกลับวันจันทร์ค่ะ
กลับวันจันทร์นะครับคุณน้าก็จะกลับเดินทางวันจันทร์ครับต้นฮักกลับไปด้วย ส่วนของอุปกรณ์ต่างๆที่ต้นฮักเขามีอยู่ พี่นาทีก็จะติดต่อรถ รถคอกเขาเรียกรถคอกเนาะรถที่เป็นอ่าบรรทุกของเพื่อที่นำไปส่งให้ต้นฮัก จนถึงที่หมาย
เมื่อเช้าเมื่อเช้านี้นะคะคุณนาทีก็ได้ช่วย
ครับ
ให้ให้เงินต้นฮัก
ช่วยค่าเดินทาง
ค่าเดินทาง
ครับ
มีแต่การช่วยเหลือนะคะไม่ลุงไม่ว่าลุงจะไปนอกพื้นที่หมายถึงว่าไม่ได้อยู่กกอกหรือไปสกลหรือไปน้ำท่วมเวลาต้นฮักไลฟ์สดหรืออะไรก็จะซื้อของมาฝาก หรือบางทีไม่มีรถลุงก็บอกหารถให้ให้ต้นฮักไปด้วย ไปอะไรอ่ะลุงกับป้าไม่เคยทำลายนะคะนี่เป็นน้าจริงๆการันตีได้เลยนะคะ
ก็คือเวลาลุงจะไปไหนลุงก็ชวนไปตลอด
ครับ ก็พาไปตลอดครับไปพาไปทำบุญนะพาไปตลอด
ก็เป็นน้าต้นฮักเนาะเมื่อวานเขาก็ขอน้าขอขอเที่ยวอะไรตลาดอะไรวันอาทิตย์นี้แล้วก็จะไปแล้วก็ถ้ามีโอกาสเขาก็จะกลับมาอีกจะไม่มี ถ้าทาง เอฟ ซี ทุกท่านที่เอาไปคิดไต่ตองนะ ถ้าลุงคิดจะฆ่าหรืออะไรเขาอ่ะต้นฮักคิดจะกลับมาที่นี่เพราะเขารักที่นี่มันจะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกไม่ว่า เอ่อ ต่อต่อไปภายในอนาคตไม่มีนะคะ ถึงต้นฮักจะตายไปก็ไม่ใช่ลุงจะทำลายนะคะเพราะ สุขภาพไม่ดีหรือจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเนี่ยไม่ใช่ลุงกับป้าแน่นอน
ใช่ครับ
การันตีนะคะอันนี้เป็นพี่สาวต้นฮักเป็นคนที่สามนี่เป็นคนที่สี่ ค่ะการันตีเลย ไม่มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นและไม่เคยคิดว่าจะมีได้ยินข่าวแบบนี้อะค่ะมันไม่เป็นความจริงที่อยู่เนี่ยบอกว่ามาลาลุงกับป้าว่าขอกลับนะเพราะจะไปทำกิจการหลานต้นฮักอีกสองคนซินนี่แพทริกเขาเรียนอยู่ที่อังกฤษแฟนก็อยู่ที่อังกฤษเพราะเราไม่มีมือซ้ายเรามีมือขวาเราไม่มี ที่อยู่สองสามวันนี้เราเคลียร์เราจะเอาของกลับคุณนาทีเมื่อเช้าก็ไปไป ช่วย ค่ารถเนาะเมื่อวานป้าแตนก็ขอให้อยู่ ไม่มีการไล่ไม่มีการอะไรทั้งสิ้นไม่มี
ลุงกับป้ายังชวนอยู่เลย
ก็
คือว่าเหมือนกับว่า ผมอย่างที่บอกครับรายได้มันน้อยผมก็ขอขอขอกลับดีกว่า
ไม่ป้าป้าแตนไปบอกว่าให้ต้นฮักอยู่ต่อนะเพราะต้นฮักก็รดน้ำต้นไม้ลุงก็ดีเอ้มันให้อยู่ไม่ได้ถึงต้นฮักจะอยู่นะคะช่อง YouTube เขาไม่มีรายได้ก็ต้องช่วยส่งเงินมามาให้ทุกทุกเดือนแล้วก็ส่งให้เงินให้แม่เขาด้วยที่เขามาอยู่เนี่ยเขาส่งเงินให้แม่เขาได้สามเดือนนอกนั้นเป็นคนจัดการเองหมดเลย
ครับ
ค่ะ ก็ขอบคุณลุงนะคะไอ้คุณลุงคุณป้าที่ว่าเป็น เอฟ ซี คุณคุณป้าตั้งแต่วันแรก
ครับ
จนถึงทุกวันนี้ก็ยังเป็นอยู่ก็ขอบคุณที่ว่า
สาธุครับ
ค่ะขอบคุณที่ได้ช่วยเหลือถ้าไม่ใช่เป็น เอฟ ซี ลุงป้าก็ไม่ไม่มาทำกิจการตรงนี้เพราะตัวเองเป็นคนชอบทำบ้านเช่าทำที่กรุงเทพอยู่แล้วทำไปถึงลำพูนตอนนี้เราก็อยากจะไปเปิดเซเว่น ที่ดอยเต่าเชียงใหม่นะคะ เรามีที่ดินอยู่ที่นั่นร้อยกว่าไร่ ค่ะ อันนี้สืบทอดจากพ่อแม่เนาะ ตอนนี้ลุงกับป้าดีมาก ขอขอบคุณอีกครั้งค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ ครับ ครับ
ไป
ประมาณนี้ครับ
ต้นฮักไปแล้วอย่าลืมไลค์อย่าลืมทำคลิปนะ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
อย่าทิ้งนะ อย่าลืม อย่าลืมนะ ทำอะไรก็ได้นะ
ก็บอกว่าถ้าไปที่นู่นอ่ะไปไปทำถ้าอยากไปไทยวัดหลักสี่หรือไปไทยวัดพระแก้วอะเออก็ยังมีอาชีพแบบนี้เนาะได้เดือนพันสองพันไม่เป็นไร
นี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดครับคำชี้แจงจากต้นฮักนะครับ ไม่ใช่สายนะครับ ไม่ใช่สายลับเนาะ
และสิ้นปีเราก็
แล้วก็
จะมีโบนัสสำรอง
การงานธุรกิจ เยอะนะครับ ต้องกลับไปทำช่วยทางบ้านทำงานนะครับ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับ
มาวันแรกนะ